สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวนี้เราจะมาเข้าสู่เมนูอเมริกาโน่นะครับ ก็จะเป็นอเมริกาโน่ร้อนก่อนแล้วกันครับ ก็หลังจากที่เราทำเอสเปรสโซ่เอสเปรสโซ่ร้อนนะฮะ แล้วก็เอสเปรสโซ่เย็นมาแล้ว ก็ step แรกเลยครับ ถ้าเกิดเรามีออเดอร์เราก็จะ เปิดเครื่องก่อนแล้วก็ต้มน้ำร้อนไว้เลยครับ ก็ กดกาแฟที่ ก็จะใช้กาแฟที่หนึ่งช็อตเอสเปรสโซ่ครับ ของผมใช้อยู่ที่สิบกรัมครับอันนี้ สังเกตนะวงแหวนพอเรา ควงนี่มันก็ทำให้แบบว่า หน้าเขาแบบเกลี่ยได้ง่ายครับ ก่อนแทมก็หมุนนิดนึงครับ ให้หน้าเขาแบบ เรียบๆหน่อยแล้วค่อยกดแทม แล้วก็ แกนเราก็ถือว่าอุ่นแล้วครับผม จากนั้นก็จะใส่น้ำร้อนไว้ก่อนนะครับ ของผมก็คือ การที่เราใส่น้ำร้อนไว้ก่อนก็คือผมไม่อยากให้ตัว เคม่ากาแฟนี่ลอยอยู่ด้านบนครับผมครับ เพื่อให้มันดูน่าทานนะฮะ โอเคไปดูใกล้ๆว่าจะเป็นยังไง เนี่ยพอกาแฟเขาไหลลงมาเขาก็จะ คือลอยอยู่ด้านบนอย่างเงี้ยครับ ก็ เรียบร้อยอเมริกาโน่ร้อน ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็เผื่อจะเป็นแบบทำให้แบบเมนูร้อนของเราดูน่าทานยิ่งขึ้นฮะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ